สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KanaKiss สำหรับวันนี้ของที่คณะจะนำมารีวิวนั้น คณะรับรองได้เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแน่นอน เพราะว่าของนั้นมันว้าวมากเลยค่ะ ปุ้งปุงฮัลโหลมาแล้วจ้า เขาคือกล่องสุ่มเครื่องเขียน Newmebox ของแท้1,000,000% NNNNN ภายในกล่องนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยกล่องดินสอ1กล่อง แล้วก็จะมีเครื่องเขียนต่างๆ อีกไม่ต่ำกว่า 6 ชิ้นเลยค่ะ และประเด็นก็คือด้านหน้ากล่องนี้เขามีให้เราขูดเลขด้วยจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่จะเป็น 3 ช่องนี้แหละให้เราขูดหาเลขค่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนไปขูดต้นไม้หาหวยอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ และเมื่อเราขูดออกมาแล้วก็จะได้เลข 3 หลักค่ะ และเลขนั้นก็จะเป็นค่าดวงดีของเรา เมื่อเราเนี่ยได้ค่าดวงดีมากเท่าไหร่ ของด้านในนี้ก็จะได้ของดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ เราได้ลุ้นของในกล่องแล้วก็ลุ้นค่าดวงดีด้วย โอ้โห คงจะสนุกมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปแกะลุ้นกันนั้นคณะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คณะคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วจ้า ดูสิคะทุกคนกล่องเนี่ยสวยมากๆเลยนะ แล้วคือเขามีด้วยกันทั้งหมด2สีคณะก็ไม่รู้ว่ามีสีอื่นหรือเปล่านะคะ แต่ที่คณะซื้อมานะมันมี2สีค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มแกะกันทีละกล่องเลยนะ ชุบมาเริ่มที่กล่องสีฟ้าก่อน ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาขูดหาเลขกันนะคะ อันนี้คือด้านข้างนะ ด้านหลังก็จะเป็นวงล้อปริศนานะคะ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างเขาจะมีคะแนนดวงดีบอกนะคะ คณะก็แปลไม่ออกเหมือนกันค่ะว่ามันเป็นอะไรบ้าง รู้แต่ว่า 1-5 เนี่ยก็คือน้อยสุด 96-100 เนี่ยก็คือดวงดีสุดๆเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เลเวลไหนนะ อย่ารอช้าดีกว่านะคะ มาแกะกันเลย เดี๋ยวนะ คัตเตอร์อยู่ไหนชวบเดี๋ยวคณะขอใช้คัตเตอร์กรีดก่อนนะคะ ดึงพลาสติกออกมาวุบปุ๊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 บ โอ้ และอันดับแรกนั้นเราจะมาขูดหาเลขกันคณะขออนุญาตใช้เหรียญนะคะ ขูดเลย ปุ๊บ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 อุ้ยช่องนี้ ได้เลข6จ้า อุ้ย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 ช่องที่2ได้เลขอะไร ว้าวทุกคน96เด้อ อันนี้ก็เป็น0โอ้นี่เราดวงดีมากๆเลยนะ ได้96คะแนน เย้ ซึ่ง 96 เนี่ยก็จะเป็นเลเวลที่สูงสุดเลยค่ะคะน้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอใช้แอปสแกนแปลภาษาก่อน ไหนดูซิแปลว่าอะไร โอ้โห เดี๋ยวนะ 96 ถึง 100 จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุโรป <laughs> โอเครู้เรื่อง อุ้ยมีซิปด้วยนะคะ รูดซิปซิได้ไหมอะอ้าว คุณหลอกดาว ดึงไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ แกะยังไงแกะไม่เป็นอะ อุ๊ยได้ไม่หลอกขอโทษค่ะ มันรูดได้จริงๆ โอเค เปิดเลยฟึบมีอะไรบ้างหุยสวย สวยมากเลยอะชิ้นแรกก่อนนะอ๋อน่าจะเป็นการ์ดนะคะ สวยจังเลย ดูสิคะมีข้อความด้วยนะ ชุบปล่อยเพียบเลย <laughs> คืนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นถุงๆแล้วก็เป็นรูปกระบองเพชรด้วยค่ะ นี่นะ เอาไว้ใส่อะไรก็ไม่รู้ ต่อมา เดี๋ยวนะ อะไรอะอันนี้ ขอแกะแป๊บ อะไรอะตัวหนีบเหรอ มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เอาไว้หนีบอะไรอย่างนั้นมั้งคะน้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคือมันมีรูปเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกกระเป๋าด้วยนะคะ มีใครรู้บ้างว่าคืออะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เฮ้ยทุกคน มันมีกลิ่นน่ะ กลิ่นเป็นแบบสมุนไพร เป็นเหมือนตะไคร้อะไรประมาณนั้นเลยนะ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแบบพวกไล่ยุง เหน็บไว้กับเสื้อกระเป๋าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไล่ยุง หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดาเอา <laughs> ดูอย่างต่อไป เฮ้ออันนี้อะไรอะคะน้าดูรูปแล้วก็เดาเอานะคะ น่าจะเป็นนาฬิกาค่ะ แล้วเหมือนมันตั้งโต๊ะได้ด้วยนี่ไง ต่อไป ฟิวเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ที่เหมือนโคนไอติมนะ แต่พอกางออกมา เป็นรูปหัวใจ โอ้ in love สุดๆอันนี้ก็ดีค่ะ น่ารัก ต่อมาฟึบอันนี้เหมือนนกเลยอะอ๋อว้ายตกใจ <laughs> โอ้ยมันกางออกมาได้ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นยังไง เหมือนพัดอย่างนี้ไหมน่าจะเป็นพัดนะ เฮ้ยเก๋ เย็นน่ะคะน้ารู้แล้ว มันน่าจะเป็นอันเดียวกับอันนี้ เป็นแบบแคคตัสเหมือนกัน กระบองเพชร เย้ นึกว่าจะเก็บกลับไปไม่ได้ เก็บกลับได้ค่ะ แล้วก็ใส่ในถุงค่ะแบบนี้เจ๋ง อันนี้คือปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ เอาไว้พกพานะ ควรมีค่ะ อ่ะ ต่อไป ฟึบเป็นปากกาดำสองแท่ง เป็นปากกาแบบทั่วไปเลยนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรนะ ปุ๊บโอ้ฝอยๆยังไม่หมด ชุบว้าว เป็นสมุดค่ะทุกคน เป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กๆ กระจิตลิดนะคะ และต่อไปเฟบโอ้อันนี้เป็นพวงกุญแจน้องหมีนะ อยู่ในบอลลูนวู้ ชิ้นเล็กๆน้อยๆก็น่าจะหมดแล้วนะคะ มาดูชิ้นสุดท้ายแทนแทนแทนโอ้ อันนี้คือสวยมากๆ เป็นกล่องดินสอนั่นเองนะคะ ซึ่ง NBX หรือ Newmebox เนี่ยเขาโด่งดังมากในเรื่องของกล่องดินสอนะ เดี๋ยวมาแกะดูกล่องดินสอกัน มาชื่นชมความมหัศจรรย์ของกล่องเขาสิฟึบนี่อุ้ยคือลายสวยค่ะทุกคน ลายเป็นแบบจีนๆเลยนะ สวยจริง แต่คะน้าคิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงกระเป๋ารถเมล์ค่ะ <laughs> ชิดในครับ ชิดในหน่อยครับพี่ ไม่ใช่เรามาเปิดดูกันแทนแทนแทนโอ้ สุดยอด โห ถ้าตอนเด็กๆคะน้ามีกล่องดินสอแบบนี้จะ happy มากเลยค่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะ เขามีเครื่องคิดเลขให้ด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวมาลองคิดนะ กด C ก่อนฟึบ1 2 3บวก4 5 6เท่ากับนี่579สุดยอด แล้วก็มีใบนี้ที่เหมือนกับเป็นตารางสอนตารางเรียนอะไรประมาณนั้นนะ เราสามารถดึงตรงนี้ออกเครื่องคิดเลขแล้วก็เอาตารางใส่เข้าไปได้ค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ทุกอย่างเลยนะ และนอกจากนี้เขาก็ยังมีปากกาไว้บอร์ดนะคะ ให้อีก2ด้ามค่ะ แล้วก็ผ้าเช็ดนะ มีกระจกด้วยค่ะ เอาไว้ส่องความสวยนะ <laughs> ฮัลโหล โอ้โห ทุกคนคือมันดีมากจริงๆอะ นี่เดี๋ยวคะน้าเขียนไว้บอร์ดให้ดู ฟุบฟุบเขียนเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าที่เขาให้มาลบได้เลยค่ะ โอ้โห คือชอบมาก ดีมาก
คณะรักทุกคน
และนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกล่องสุ่มเครื่องเขียน NBX กล่องแรกของเราค่ะวู้ สุดยอดไปเลย ต่อมา กล่องที่2กล่องนี้เป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งเลยมาดูกันสิว่ากล่องที่2นี้เราจะได้อะไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันดับแรกเราก็มาขูดหาเลขเด็ดกันก่อนนะ โอมเจ้าแม่จ๋าให้เลขเด็ดลูกด้วยเถิดเพียง อันนี้เป็นเลข9นะคะ ช่องต่อมา เลข8ตืดเลขที่ออก0 8 9 0 8 9ซึ่ง89เนี่ยก็จะอยู่ในเลเวลนี้ค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่เป็นรองดีที่สุดละกันก็ยังดี มารูดซิปกันจ้า แทนแทนแทนโอ้ยอันนี้มีฟอยฟอยฝอยฝอยเป็นสีชมพูด้วยนะ สวยจังอ่ะเอาฝอยออกก่อน เฮ้ยคะน้าได้อันนี้อีกแล้วค่ะ เหมือนกล่องแรกเปียบเลยนะ แต่ว่ามันคนละลายกันค่ะ ที่มันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรชุบว้าวอันนี้เป็นชุดไม้บรรทัดค่ะ เอาไว้เรียนคณิตศาสตร์ฟิสิกส์อะไรได้เลยนะ ดูดีอยู่ค่ะต่อมา เป็นปากกาที่เป็นพัดได้ด้วยค่ะไหนโบกดิไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอถูไถได้ เป็นปากกาแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปโอ้อันนี้ นาฬิกาข้อมือค่ะทุกคน สีชมพูด้วยน่ารักสุดๆไปเลย แกะดูได้ไหม ปึ๊บอ่ะทุกคนดูอ่ะกดไฟขึ้นด้วยนี่ไงเฮ้ยสุดยอดอ่ะน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวคะน้าเอาไว้ใส่ดีกว่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าราคาเท่าไหร่แต่ชอบค่ะ คิดว่าน่าจะคุ้มแหละอันเนี้ย ชิ้นต่อไป เป็นปากกาสีดำนะคะ แล้วก็มีรูปดอกไม้ซากุระ สวยอยู่ อะไรอะนิ่มๆอ๋อมันเหมือนโมนิโมนิ ใช่ไหม เป็นของเล่นค่ะทุกคนโมนิโมนินะที่มันจะแบบนิ่มๆยืดๆอ่ะ นี่นี่นี่ <laughs> รูปน้องหมู น่ารักสุดๆ ยืดยืดยืด <laughs> แล้วก็มีอ๋อเป็นการ์ดอันนี้นะคะ เหมือนกล่องแรกที่เราได้เลย เหมือนกันเดะ มาดูที่อันสุดท้ายแทนแทนเป็นกล่องดินสอนั่นเอง อันนี้เป็นรูปอะไร Merry Christmas กำลังจะมาพอดีเลยนะคะ โอเค แกะดูกัน สวยอยู่ สวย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 มันมีสองลายใช่ไหม มีด้านสีขาวกับด้านสีแดง เปิดเลยฟืบหุยลายสวยจริงๆ ด้านในก็ลายสวยนะคะ ก็จะเป็นแบบเดิมเลย ที่จะมีเครื่องคิดเลข แล้วก็มีตารางนะคะ อุ้ยอันนี้มีตารางให้2ใบเลยค่ะ กล่องแรกมีใบเดียวนะ แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย เป็นแอลกอฮอล์แพดค่ะ ทำไมกล่องนี้มันดีกว่ากล่องแรกอะเป็นงงนะคะ มีผ้าเช็ดแล้วก็ปากกาไว้บอร์ดสองด้ามเหมือนเดิม และแน่นอนว่ามีกระจกนะ ฟึบและนี่คือของที่อยู่ในกล่องสุ่มกล่องที่2สีชมพูของเรานั่นเองค่ะ เย้คะน้าก็ชอบมากๆเลยนะคะ กล่องนี้น่ารักสุดๆไปเลยอ่ะต่อมากล่องที่3กล่องสีฟ้า สีฟ้าเวลาหิวหิวทุกเวลาค่ะ เอาพลาสติกออก ได้เวลามาขูดแล้วคะน้าชอบตอนขูดที่สุดเลย <laughs> ได้เลข6ช่องที่2ได้เลขอะไร9ว้า เฮ้ยเหมือนกล่องแรกเราก็ได้96หรือเปล่า ใช่สิ96ก็คือดวงดีที่สุด รูซิบรูซิบ หอมทอมทอมทอมสีฟ้ากับสีชมพูเนี่ยคงต่างกันที่ฝอยจริงๆค่ะ <laughs> แทนแทนแทนอุ้ยอันนี้สวยอะไรไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าสวยนะ กระดาษโน้ตเหรอขอแกะได้ไหมขอแกะขอแกะขอแกะ นี่ค่ะเขามาเป็นพวงๆแบบนี้อ๋อเป็นกระดาษโน้ตจริงๆด้วยอ่ะไม่เคยเห็นแบบนี้อ่ะน่ารักสุดๆอ่ะชอบชอบถูกใจมากเลยค่ะชิ้นแรกก็โดนใจจอร์ดแล้วนะต่อไป โอ้โอเพียบเลย เป็นที่คั่นหนังสือค่ะ โอ้โห คือสวยมากๆเลยนะคะ มีด้วยกันถึง 5 ชิ้น 5 แบบเลย คืออนิเมะเรื่องนี้ดังมากๆเลยนะคะ สวยชอบชอบคะน้าชอบอ่านหนังสือด้วยนะ เดี๋ยวเอาไปคั่นหนังสือค่ะ ต่อไป การ์ดอันนี้อีกแล้วค่ะ รู้สึกว่าได้ทุกกล่องเลยนะ ชุบปากกาดำอะไรอีกกบเหลาดินสอน้องแมวเมียว แล้วก็พวงกุญแจน้องแมวมีหนวดนะคะหมดยังหมดยังอุ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ เป็นสมุดโน้ตโอ้โหสมุดโน้ตอันนี้รู้สึกว่า5 บาท 10 บาทเองนะแบบเนี้ย <laughs> โอ้ยและเหลือชิ้นสุดท้ายก็คือกล่องดินสอ อู้ อันนี้สวยเป็นเหมือนลายแบบว่าพวกกาแล็กซี่ท้องฟ้าดวงดาวอะไรประมาณนั้นนะคะแกดูกันสิ อันนี้มีกระดาษอะไรให้ดูว้าวทุกคนดูโอ้แม่เจ้า เห็นอะไรไหม เราได้กล่องดินสอที่มีรหัสด้วยค่ะเฮ้ยปกติที่มีรหัสเนี่ยกล่องหนึ่งก็ 200-300 แล้วนะคือกล่องนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะเขามีคู่มือบอกด้วยนะว่าเราจะตั้งค่ารหัสต่างๆยังไงอะไรประมาณนั้น คะน้าเคยเห็นคนรีวิวกล่องดินสออันนี้ที่มันมีรหัสผ่านเนี่ยแหละแต่คะน้าไม่เคยมีค่ะตื่นเต้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะโอ้โหด้านในสวยอะมีรูปด้วยอะทุกคนดูสิคะสวยจังเลยเปิดคือมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะกับอันที่ไม่มีรหัสผ่านแต่อันนี้มันคือ full option มากกว่านี่ไงมันมีที่ชาร์จให้ด้วยอะที่ชาร์จ2เส้นเลยเหรอปกติมันมี2เส้นไหมทุกคนคือดีที่สุดในโลกเลยคะน้าชอบมากเลยนะคะ happy สุดๆเรื่องการใช้งานการตั้งค่ารหัสอะไรต่างๆเนี่ยคะน้าก็ยังไม่ได้ศึกษานะคะก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบแล้วกันเนาะ เก็บ และของที่ได้จากกล่องสุ่มกล่องที่3ของเรานั้นทำให้คะน้าเนี่ยกรี๊ดหนักมากเลยนะคะเพราะว่าเราได้กล่องดินสอแบบมีรหัสค่ะได้แค่กล่องดินสออย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มสุดๆแล้วเย้ เอาละค่ะทุกคนมาถึงกล่องสุดท้ายสีชมพู กล่องที่4ของเราแล้วสนุกจุงเบยอยากแกะหลายๆกล่องเลยค่ะ พึบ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  อันนี้เราจะโชคดีหรือเปล่านะ เลข3ค่ะ83กล่องสีชมพูกล่องที่2คะน้าได้89กล่องนี้ได้83ก็เกือบจะดีที่สุดนะคะมารูดกันเลย อ๋อรูดทีเดียวเลยก็ได้นี่หว่าพร้อมพร้อมพร้อม มีอะไรบ้าง จกจ้า จกออกมาดู อย่างแรกนะคะ เป็นดินสอไม้ค่ะ ด้ามสีเขียวที่ยังไม่ได้เหลาด้วยนะ 2 ด้าม ชิ้นต่อมา เป็นปากกาแท่งสีดำซากุระนะคะ ได้ไปแล้วอันนี้ ชุดเซตไม้บรรทัด อันนี้ก็ได้ไปแล้วเหมือนกันค่ะ ชุบไม้ยูนิคอร์นสวยจัง ขอแกะดูก่อนนะ เป็นดวงดวงแบบนี้ค่ะทุกคน เฮ้ย มันมีกลิ่นหอมด้วย เป็นสติกเกอร์แล้วก็มีกลิ่นหอมๆของสมุนไพรค่ะ มีตั้ง 18 ดวงเลยนะ เยอะสุดๆ ชุบอันนี้น่ารัก พัดหรือเปล่า เฮ้ย น่าจะเป็นพัดนะคะ แต่อันนี้คือแพ็กเกจดีมาก มีผู้สีชมพูด้วยอะแบลสุด ใช่แล้วทุกคน เขาคือพัดค่ะ รูปน้องกระต่าย วู้โอ้ยน่ารักจริงๆค่ะ เอ็นดู เทียนมี เทียนมีหรือเทียนไม่มี <laughs> เดี๋ยวอันนี้คะน้าเอาไปเก็บใส่กระเป๋า เอาไว้พกไปนู่นไปนี่นะ ต่อมา เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ฉีกๆรูปน้องกบเคโรโร หมดยังหมดยัง โอ้ได้การ์ดมาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เหมือน3กล่องแรกนะ เป็นรูปบ้านแบบว่าไม้ๆอ่ะ ต่อมาก็จะเป็นกล่องดินสอ หุยกล่องนี้หวานแหววมากๆ สีชมพูอ่ะมาเปิดดูกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันหลุดเหรอ อ๋อ มันเป็นเหมือนเกม มีเกมให้เล่นแก้เครียดด้วยนะ หรือจะเครียดหนักกว่าเดิมก็ไม่รู้นะคะ มันหลุด มันหลุด นี่ไง คือมันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะ สามารถใส่เข้าไปได้เลย นี่แบบนี้ค่ะ ฟึบ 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 มาดูกล่องของเขากันนะคะ ลายสวยมากเลย หวานหวานแบ๊วแบ๊วค่ะ เป็นทีมน้องกระต่ายนะ เปิดดูด้านใน อุ้ยน่ารัก น่ารักสุดๆ ชอบชอบชอบ <laughs> แฮกแทนแทนแทนเป็นแบบนี้ปกติเลย อันนี้เหมาะกับสายหวานนะ เย้ และนี่ก็คือของที่อยู่ในกล่องสุ่มกล่องสุดท้ายของเรานะคะ ก็ได้ตามนี้เลยจ้า ใสๆเหมาะกับเด็กผู้หญิงน่ารักอย่างเราค่ะ อีแทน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 และนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะ ที่เราแกะจากกล่องสุ่มเครื่องเขียน NBX ทั้ง 4 กล่องค่ะ ก็จะได้ของตามนี้เลยนะคะน้ารู้สึกว่าแค่ได้กล่องดินสออ่ะก็คือคุ้มแล้วค่ะ แล้วของอื่นๆเนี่ยก็แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปนะ อาจจะไม่ได้มากมายหลายชิ้นแต่พอรวมๆกันแล้วเนี่ยคะน้าว่าก็ดีอยู่ค่ะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่ะคะ มีความคิดเห็นว่ายังไงคุ้มหรือว่าไม่คุ้มมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ โอ้โห สนุกมากๆเลยค่ะทุกคนทั้งได้ขูดลุ้นเลขแล้วก็ได้ลุ้นของที่จะอยู่ด้านในกล่องด้วยนะคะ ได้กล่องดินสอเนี่ยก็คุ้มสุดๆแล้วค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คะน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้คะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs>